โต๊ะข่าวขอเมาส์
โต๊ะข่าวขอเมาส์วันนี้นะคะ ฝน
ค่ะ
จะเมาส์มาร์กเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ถึงมาร์กก็อยู่หลายวันแต่ว่าจะไม่เมาส์จะเมาส์
ค่ะ
จริงเปล่า
กิจกรรมยามว่างของเหล่าดาราเขานี่แหละค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยค่ะ ไปกันที่หนุ่มคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันนะคะ นี่แหละค่ะ เอ๊ะใครนะระหว่างรอเข้าฉากเขาก็ยืนโชว์วงสวิงกอล์ฟแบบนี้ ดูจากหุ่นดูจากรูปร่างกิจกรรมที่ทำแล้วเดากันออกไหมคะว่าใคร
เดาออกเลย อาโซยตีฮะเจมมาครับ
ดูซิว่าถูกไหมดูซิ
ใช่ไหม ตีกอล์ฟมีคนเดียวอ่ะ ผู้หญิงก็เมย่า
นี่ เจมมานั่นเองก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าหนุ่มคนนี้ชอบตีกอล์ฟก็เลยใช้เวลาว่างในการรอเข้าฉากนี่แหละค่ะกองละครอาคม มาซ้อมวงสวิงแบบนี้ ใช้กิ่งไม้ค่ะมาร์ค
อ๋อกำลังดูอยู่นะไม่
ใช้กิ่งไม้เจออะไรที่นั่นก็ใช้นะคะ
มีหัวกอล์ฟ อ๋อ
พี่แหม่มเป็นคนเล่นกอล์ฟวงสวิงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องปรับอีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะช่วยจับท่าให้
โอ้โห
โอ้ งั้นมาดูฉากนี้ซะก่อนค่ะ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มเจมส์มาซ้อมมากๆ แล้วดูจะเหนื่อยจะหิวนะคะ
เออ
ก็เลยมาหาอะไรกินตรงนี้นี่แหละค่ะ กินฝรั่งค่ะ แต่เดี๋ยวจะมีภาพบาดตาเล็กน้อยนะคะ
โอ้
ให้ได้ชมกันอุ้ยป้อน
คือ
ป้อนใครอ่ะ
ใครอะคะ ขอโทษด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วก็พี่แหม่มและมาร์ค
พี่ฝนครับ
เขาอยู่เขาก็มาป้อนแบบนี้ ดูสิฟินเลยไม่ได้ป้อน้แค่ฝนคนเดียว
โอ้ โอ พี่บังคับให้เขาป้อนแบบไม่มีเสียง
ไม่ได้ป้อนไม่ได้บังคับ
<laughs> บังว่าบังคับพี่แหม่ม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาป้อนช่างภาพของเราด้วยนะเผื่อแผ่ไปทุกคนเฉลยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงป้อน
ป้อนเพราะ
ฝรั่งฝนค่ะ
อ๋อ
คือฝรั่งเราเอามากินแล้วเขาแบบคงหา
เดินเข้ามา
อ๋อ
ของกินก็เลย นี่นะคะของหนุ่มเจมมาไปดูกันแล้วมากันที่กองละครตะวันยอแสงกันบ้างค่ะ มาดูกิจกรรมยามว่างของพี่ป๋อณัฐวุฒิกันนะคะ ว่าในช่วงยามว่างของเขาทำอะไรกันนะคะ ของพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ดูเวลาว่างเขาก็คอยคุยกับทีมงานนักแสดง แล้วก็นักข่าวแล้วก็หูออกรถเลยทีเดียวคุยนู่นคุยนี่นะ
ครับผม
ดู ทีมงานก็ดูจะอยากฟังเขาคุยนะ
ดูอินด้วยนะเออ
อยากรู้ไหมคะว่าคุยเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่ป๋อค่ะ
เอาอีกละ
<laughs> นี่แล้วดูออกรถออกชาติคุยแบบโอ้โหน้ำไหลไฟดับคุยได้ตลอดเลยช่วงพักเบรกยังไม่ได้เข้ากองเนี่ยค่ะ
ดูดิ
ทุกคนก็ยืนฟังอย่างดีนะ
อ่ะ
จริงทุกคนก็ยืนฟังจนขนาดพี่นกสินใจผู้จัดมายืนดูเขามาเรียกเขาเข้าฉากว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะไปเข้าฉากคุยไม่จบไม่สิ้นนะคะ ต้องมาตามแล้วดูเหมือนพี่ป๋อจะไม่รู้ตัวด้วยยังคุยต่อเนื่อง และเดี๋ยวพอไปดูค่ะว่าพอเขารู้ตัวแล้วพี่ป๋อจะทำยังไงค่ะ
ผู้จัดมาเรียกไปเข้าฉากค่ะ ผู้จัดมาเรียกไปเข้าฉากค่ะ
คลานเข่ากันเลยทีเดียว ไม่ได้คลานอย่างเดียว เอาของมอบให้ซะอีก โอ้ยแล้วไม่ใช่แค่นั้น คลานเข่าเอาของไปมอบให้ แล้วเดี๋ยวฟุ้งค่ะ
ค่ะ
ฟุ้งเรื่องผลิตภัณฑ์ให้พี่นกฟังต่ออีก สรุปวันนั้นกว่าจะได้เข้าฉากก็ลองคิดดูแล้วกันค่ะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ พี่นกก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวอ่ะ
ผู้จัดหลวมตัวอีก
ฟังต่อไป
ใช่ก็นี่เป็นกิจกรรมยามว่างของนักแสดงเดี๋ยวจะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆว่าเวลาว่างเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
มาร์กเองนะคะยามว่างทำอะไรคะ
ยามว่างเหรอครับเล่นอินสตาแกรมอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงร้องเพลงครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้
ว่างเยอะจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
ว่างเยอะมาก
ไม่ทำงานเหรอคะ
ค่ะ
ก็นะ
วันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากคร
Happy birthday ค่ะ
อายุครบเท่าไหร่คะเนี่ย
ับ 28ครับวันนี้
จริงเหรอคะ
โอ้ยใกล้กันเลยอะค่ะ
28 แล้วครับ
จริงเหรอคะ
มีความสุขมากๆนะคะมา
ขอบคุณมากครับ